จิ๋วๆอ่ะ
ทำอะไรครับ
รอสายไหมมาอยู่
อ๋อน้องฟิวหยอดสายไหมครับ นี่ไงกำลังหมุนเลยกำลังหมุนเลย
มันลายๆในปาก้
โอ ใหญ่มากเลย
ไม่ก้อนเมฆเลย
เหมือนก้อนเมฆเลยใช่ไหม
เขาต้องใช้หลอดนะ
เหรอ
เขาต้องใช้ไม้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
มาแล้ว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 กำลังได้กำลังได้ที่เลย
ไม่เลย มันจะออกตรงไหนเนี่ย
มาแล้วครับได้แล้วครับ มารอรับฝั่งนี้เลย รอแป๊บนึงครับรอตู้ก่อนแป๊บนึง จับมาเลยลูก
ร้อน
ไม่ร้อนหรอกตัวเองกลัว ทำไงสวัสดีครับเอา สวัสดีครับ ว้าได้แล้ว
อะไรนี่ป่ะ
หวานไหม
หวาน
เลียเอา
อร่อยมาก